แม่เขากินโพรไบอ่ะบอกว่าโอ้คุณแม่ชอบทานแล้วแบบถ่ายดีเพราะว่าคุณแม่เป็นคนท้องผูก
คือกินทุกตัวมาแล้ว
เออใช่แล้วก็ไม่เห็นผลแล้วทีเนี้ยด้วยความที่เราก็ไปเรียนกับเขาเนาะก็เลยแนะนำเขาไปตัวนี้เนาะเขาสั่งตัวนี้ไปให้คุณแม่ลองทานกล่องนึงพอหมดกล่องนึงเขาก็มาสั่งใหม่เขาบอกโอ้โหคุณแม่ชอบทานแล้วแบบถ่ายดีเพราะว่าคุณแม่เป็นคนท้องผูกก็มาสั่งเป็นชุดใหญ่เลย
แล้วเขามีโรคประจำตัวด้วยที่จะต้องกินยาตลอดที่แบบ
ใช่ใช่เป็นโร คอะไรน้ำความดันเบาหวานประมาณเนี้ยคุณหมอบอกว่าค่าความดันมันดีขึ้นแล้วก็น้ำตาลในเลือดอะดีขึ้น
ใช่ ใช่คุณหมอก็เลยถามว่าไปทำอะไรมาอะไรอย่างเงี้ย
อืม ใช่ก็ตัวโปรไบโอติกค่ะ
ใช่นี่ก็คือเป็นทางที่ไปตรวจร่างกายด้วยเลยก็เลยแบบว่าอาจารย์ก็เลยมาสั่งแล้วกลายเป็นว่าพอคุณแม่ดีขึ้นแล้วคนในหมู่บ้าน
ใช่ใช่ ก็มาขอมาถามว่าเอ้ยกินอะไรทำไมดูดี
ก็สั่งตาม ตอนนี้คุณแม่ของอาจารย์ก็เป็นเน็ตไอดอล
แนะนำตัวนี้ไปแล้วนะคะยิ่งกว่าการขับถ่ายมันช่วยระบบได้หลายระบบเลยทุกคน
ใช่ ทางร่างกาย
เป็นต้นตอจริงๆของสุขภาพที่ดีของเราอ่ะถูก
เพราะว่าเรากินอาหารทั้งชีวิตเนาะแต่ว่าการขับถ่ายเราก็อาจจะไม่ได้ออกทั้งหมดอะไม่ได้เคลียร์ไม่ได้สะอาดแล้วก็ไม่ได้มีจุลินทรีย์ในลำไส้อยากจะให้ทุกคนได้เล็งเห็นถึงความสำคัญเนาะเดี๋ยวทุกคนก็จะได้เข้าใจมากยิ่งขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อืม ใช่